ในการสร้างบารมีในการสร้างองค์ปางเปิดโลกวันนี้เพื่อจะเป็นการเปิดโลกเปิดใจวันที่หกพศสองวันที่หกเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาจารย์นำชัยชัยมงคลได้มาเปิดโลกได้มาเปิดธรรมได้มาเปิดภาพเปิดโลกเพื่อจะเปิดแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้เพื่อกลือกล้อง ลือชื่อไปถึงทั่วโลกทั่วไทยเพื่อจะได้รู้กันว่าวันที่หกจะเป็นการเปิดโลกให้กับคนไทยทั้งแผ่นดินเพื่อจะได้เข้าสู่แดนศรีวิไลที่อาจารย์ได้โอ้ไว้หนึ่งบาทไทยเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ที่ปู่ย่าตาทวดผู้แนวมาเพื่อเพื่ออาจารย์ได้วางแผนเพื่อแผนกับอาจารย์มาถ้าหนึ่งบาทไทยเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์จะได้รู้กันว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดประเทศไทยเพื่อได้รู้ได้หันไปทั่วทิศทั่วไทยแชร์ต่อๆกันไปว่าอาจารย์นำชัยได้เปิดโลกแล้วเนอะได้เปิดบ้านเปิดเมืองแล้วพร้อมกับศรัทธาของบ้าน บ้านวัด ท่ากวางเนาะ บ้านทุ่งกวางอาจารย์ลืมอยู่เลยเลย อำเภออำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นการเปิดโลกเปิดบ้านเปิดเมืองวันแรกของอาจารย์นำชัยชัยมงคลพร้อมด้วยศรัทธาทั้งพ่อญาติพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ศรัทธาใกล้เคียงที่มาร่วมพ่อหลวงบ้านก็ดีพร้อมด้วยทุกๆผู้ผู้ทุกคนที่อาจารย์ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ดีเพราะว่าอันนี้มาด่วนเราวันนี้มาถือว่าเป็นวันเปิดโลกเพื่อจะเข้าสู่แดนศรีวิไลที่อาจารย์อู้ไว้ปู่ท่านมาเปิดที่นี้แล้วนะวันนี้เป็นวันเปิดโลกของแดนสุวรรณภูมิถือว่าเอาเลิกเอาใจให้กับคนไทยทั้งแผ่นดินถือว่าคนที่มาร่วมวันนี้ได้มาเป็นเกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับอาจารย์นำชัยเพื่อจะไปเปิดบ้านเปิดเมืองให้กับบ้านกับเมืองในที่จะถึงข้างหน้านี้ถ้าหากว่าได้เข้าสู่แดนศรีวิไลอย่างที่อาจารย์ว่าไว้เอาฟ้าดินตั้งนี้เป็นพยานหนึ่งบาทไทยจะเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์เพื่อเป็นสักขีพยานเอาที่ดินเอาแม่ธรณีนี้เป็นสักขีพยานถ้าอาจารย์นำชัยทำบ่ได้เอาอาจารย์นำชัยไปตัดคอที่สนามหลวงได้เลยหนึ่งบาทไทยเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ถ้ามันทำบ่ได้ นะวันนี้เป็นวันเปิดโลกเปิดชัยโดยเฉพาะ พระเปิดโลกซึ่งเป็นสักขีพยานให้กับอาจารย์นำชัยได้อยู่ต่อหน้าอาจารย์แล้ววันนี้ที่วัดทุ่งขวางอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายเนาะ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดสาธุสาธุอ่ะ